เธอคนนี้ชื่อแอนนี่ ส่วนเธอคนนี้ ชื่อแอนนั่น
สวัสดีนะ <laughs> เธอสบายดีไหมเนี่ย <laughs> วันนี้แต่งตัวดูสวยแปลกตานะ
คือแบบว่า อยากให้แอนนี่อ่ะสอน skill จีบหนุ่มให้หน่อยได้ป่ะ
ไม่นะ บ้าจริงจะเขินเนี่ย
เป็นคนรักนวลสงวนตัว ดูจากหน้าตาแล้ว คือชายแย่งกัน
เดี๋ยวฉันจะสอน skill จีบหนุ่มให้นะ <laughs> แต่ว่ามันไม่ยากหรอกนะ มันต้องมีเทคนิคแน่
ยังไงหรอนี่ช่วยสอนเราเร็วๆได้ไหมอ่ะ
บ้าจริงเธออย่าเร่งเราฉันสิ อันดับแรกนะฉันจะสอน skill จีบหนุ่มขั้นที่หนึ่งให้นะอันดับแรกก็ต้องแนะนำตัวแบบมั่นใจก่อนแน่ดูฉันนะ
Action.
ชื่อจริงชื่ออังสุมาริน เป็นคนที่ ในคลองเนี้ย <laughs> โอเคสุดแล้วอ่ะ เกิดมาชาตินี้นะ ไม่ได้หวังสิ่งใดเลย ร่างกายโอเคแล้ว
แล้ว skill ที่สองอะคะยังไงต่ออะคะ
skill ขั้นที่สองเหรอ โอ้พระเจ้าตอนนี้ไวไฟจังเลยนะ <laughs> skill ที่สองมันต้องทำอย่างนี้นะ เป็นยังไงบ้างล่ะ ฉันสอน skill เธอไปหมดแล้วนะ เธอพอที่จะไปจีบพ่อหนุ่มกันนั้นหรือยังอ่ะ บ้าฉันจะเกิดแทนเนี่ย
เออคือฉันลืมไปตั้งแต่ skill ขั้นที่หนึ่งแล้วล่ะแย่จัง
อะไรนะ เธอลืมเหรอ skill ที่ฉันสอนเองนะเธอลืมได้ยังไงเนี่ย เอาอย่างนี้ไหม เราไปทำ skill ที่ง่ายกว่านั้นกัน ฉันอยากได้ skill ล่ะ จะมีเพียบเลยเนี่ย อย่างนี้นะ มันก็ง่ายๆนะ ก็แค่กดลูกศรนะ นี่ไงกดเข้าไปสิ นี่เดี๋ยวใช้ skill เนี่ยก็แค่กดตัว X เนี่ย เคยเรียนไหมภาษาอังกฤษอะตัว X เอาเลย นี่เก็บการ์ดผสม skill ใหม่ๆเองก็ได้นะ โอ้พระเจ้า นี่เป็น skill ที่ฉันสร้างเองนะ จะสร้างเองนะ เป็นยังไงบ้างล่ะเธอเรียนรู้ skill หมดแล้วใช่ไหม บ้าจริง ฉันรู้กับเธอจะปวดหัวไปหมดแล้วเนี่ย
เออฉัน
ฉันมี skill แล้วเนี่ย เป็น skill ที่ฉันสร้างเองนะ โอ้พระเจ้าฉันว่ามันไม่ยากเลยเนี่ย ต้องขอบคุณเกม GranAge มากนะที่ทำให้ฉันสวยแบบเนี้ย
อยากมี skill แบบพวกเธอไหมล่ะ คลิกเลย www.granage.in.th
อยากมี skill กันไหมล่ะ พี่ชาย